สวัสดีครับ ผมวินต้น TikTok นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ห้องนะครับ ก็ตอนนี้กำลังแบบจะทาสีเนาะนะครับ จะ ทำห้องนี้ให้น่าอยู่ขึ้นนะครับ แล้วก็ จะทาสีรอบๆ คือยังทาไม่เสร็จหรอกนะครับ แล้วก็ช่วง ผมต้องไปถึงบ้านบ่าวเบียร์เนี่ยก่อนเที่ยงนะครับ เพราะว่ามีนัดกับทาง เจ้าของแบรนด์ครีมนะครับ เป็นครีมตัวนี้เนาะที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ สนับสนุนผมเดี๋ยวหาครีมก่อนไปอยู่ไซส์แล้ววันนี้ <laughs> เอากล่องครีมไปไหนแล้ววันนี้ นี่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 นะครับ เป็นครีมตัวนี้นะครับ เป็นครีมทาผิวนะครับ นะตอนนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมจะ ได้มีโอกาสได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ได้ขึ้นไปไลฟ์สดที่ จังหวัดนครพนมนะครับนะก็ฝากเพื่อนๆนะครับ คอยให้กำลังใจด้วยนะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะทาสีสักประมาณ ใช้เวลาว่างตรงนี้นะครับ ทาสีสักประมาณ 10 นาที 15 นาทีนะครับ แล้วก็ลงไปหาคุณแม่ แล้วก็ ไปขอกำลังใจจากคุณแม่นะครับ ว่าเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะครับนะในการที่จะเป็นงานรีวิว แล้วก็เป็นงานไลฟ์สดครั้งแรกที่เจ้าของแบรนด์นะครับ มอบโอกาสให้นะครับ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ สนับสนุนแบรนด์นี้ด้วยนะครับ สนับสนุนแบรนด์นี้เท่ากับสนับสนุนผมด้วยแล้วก็ นะครับ ผมจะทำตัวเนี่ยให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมให้มากที่สุด แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆ FC ที่คอยให้กำลังใจนะครับ ผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวดูผมทาสีก่อนนะ <laughs> โอเค ตั้งใส่ดีนะ ตั้งนี่แหละ อุ้ยมองตั้ง เอามองนี่คือบ่อ่ะนี่แหละ ได้ปะได้ละ <laughs> ย้อนแสง ย้อนแสงช่างมันเนี่ย สีกับข้นพวด สีตัวนี้นะครับ มันเหลือมาจากบ้านที่กรุงเทพ ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ บ้านที่ขายไปนะเนาะนะครับ ตอนนั้นผมก็ต่อเติม ตรงหน้าบ้านเนาะแล้วก็ ทาสีมันก็ไม่หมดนะครับ มันเหลืออยู่ผมก็เลยใช้สีเนี่ยที่เหลือเนี่ยมาทาห้องต่อนะครับ มาดูว่าทาแล้วนะครับ ห้องเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงเอ่ยเนาะ <laughs> เดี๋ยวให้เห็นบรรยากาศแต่ผมก็ทำไปได้สักพักหนึ่งนะครับเนี่ยค่อยๆแบบ <sighs> ค่อยๆแบบ ทำตรงนี้นะครับ เนี่ยเริ่มแบบน่าอยู่ขึ้นแล้วเนาะนะครับ ตอนแรกก็รกรุงรังมากเลยนะครับ กับเวลาเลยครับ ประมาณ10 นาทีแล้วกันนะครับทาสี10 นาที ตั้งเวลาไปเลยในนี้เลยนะครับ10 นาทีผมก็จะ ลงไปหาคุณแม่นะครับ ไปขอกำลังใจจากคุณแม่เนาะแล้วก็เดินทางนะครับ ขึ้นไปจังหวัดนครพนมนะครับ ไปไลฟ์สดนะครับ 10 นาทีจะได้เท่าไหร่เอ่ยจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ มาดูกันนะครับ โอ้ยลน ต้องหาของห้องเลยนี่ อะไรก็ตามนะครับ ที่เรารีบร้อนเนาะ มันก็จะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราต้องแบบ ทำ ตามความสามารถของเราตามไปเรื่อยๆนะครับนะถ้าเราเร่งมากเกินไปมันก็ไม่ดีเนาะ เกือบหงายท้อง <laughs> เอาบานนี้ก่อน โอ้เกือบปีนท้องงานนี้เดี๋ยว รู้สึกว่าสีมันข้นไปเนาะ มันต้องผสมน้ำผสมน้ำมันเนาะ เหลือเวลาไม่มากเลยนะครับ เมื่อไรจะจ้างผมทาสีก็จ้างเลยเด้อ <laughs> สงสัยเขา ทักมาแล้วล่ะให้เข้าไปแล้วล่ะ นะครับทางโน้นนะครับ เดี๋ยวขอบานนี้ก่อนนะ เออกล้องนี้มันดีเว้ยมันเหมือนแบบ เหมือนมีคนถ่ายให้เลยเนาะ <laughs> เหมือนแบบโยกเขาโยกตามนะครับ โอเค ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาซ้ำเนาะ เพราะว่าต้องรอสีมันแห้งก่อนแล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ได้หนึ่งบานครับวันนี้เดี๋ยว เสร็จงานเสร็จธุระทุกอย่างแล้วค่อยกลับมาทำใหม่เนาะนะครับ ก็เหลือฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งทางนี้เนาะ โอเคครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวก็ กำลังจะลงไปหาแม่ลงไปเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ